ให้เกิดขึ้นให้เขาเห็น คนที่เขากำลังมองเขาอาจจะทำตาม คนที่เขา ถ้ามองอย่างเดียวเขาไม่ทำตามบางทีเราก็ต้องบังคับให้เขาทำอย่างเงี้ย มันต้องไปทีละสเต็ปความคิดเป็นอย่างนั้นครับ ใช่ครับ เป็นที่อ่าผมยกให้เป็นของป้าแตนดูแล ส่วนอ่าเป็นเจ้าของ ผมไม่ได้มีชื่อลงไปตรงนั้นนะ คือมันเป็นที่โฉนดครับ ก็อยากให้ให้ให้ป้าแตนเป็นเจ้าของพื้นที่ส่วนผมก็เป็นผู้ดูแล
โลกบ่แอนโลกเอาบ่ได้โลก
ก็ร่วมกันนั่นแหละครับ เพียงแต่ไม่ได้เอาชื่อลงไป
โล โล
เผื่อป้าแตนอยากทำนู่นทำนี่ผมอยากจะมันเหมือนพระคุณเจ้าพูดแหละเผื่อผมอยากไป แสดงธรรมบ้างอะไรบ้างก็ก็จะได้ไม่ผูกติดผูกติดตรงนี้ ครับ ครับ ก็อยากให้คนระลึกถึงนึกถึงคุณงามความดีของพุทธศาสนานี้ เพราะว่ามันทำให้คน ไม่ยึดติด รู้จักปล่อยวาง รู้จัก ดับทุกข์กับกับสิ่งที่มันเป็นทุกข์อยู่ในใจเรา คนที่ เขามีความทะเยอทะยานสูงอยากรวยอย่างนั้นอย่างนี้
นะ
ถ้าเขาไม่เห็นเราเรามีชื่อเสียงแล้วทำไมเรายังอยู่แบบเนี้ย
ที่เลยว่าแอนถ้าเอาไปคุณแล้วบ่
ทำไมเลือกที่จะอยู่แบบเดิมๆแบบเนี้ย ก็อยากให้เขาเห็นว่ามันไม่จำเป็นจะต้องไปมุ่งอะไรกับ
เก่งเอาน้ำเสื้ออีก
กับโลกปัจจุบันมากจนเกิน
เสื้อเข้มหลายบ่
ไปละ
เมื่อวานก็มีสื่อต่างชาติเขาก็มาก็ จะมาทำสกู๊ปชีวิตผมมาทำไมมัน ตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงทุกวันเนี้ยอยู่ยังไงอะไรยังไงเขาก็พยายามที่จะเก็บ บรรยากาศตรงนั้นไว้ไปทำสกู๊ปเป็น สื่อจาก บีบีซี
ที่มัน
จาก ลอนดอนครับแล้วก็ของ ของอะไรนะอีกเจ้าหนึ่ง ครับอีกเจ้าหนึ่งคืออะไรนะ
สำนักข่าวใช่ไหม กาจิรา ของตะวันออกกลาง
ไม่เห็นเลยใช่ไหมเสือ
ไม่เห็นครับ ว่าเมื่อวานหมดพอดีไม่รู้นะ
เอาอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดู ของที่ เจ้า คุยกับเสือไปก่อนเสือจะเพิ่งหิวนะ ดูคุณเจ้านิ่งๆนะอย่าอย่าอย่าโมโหนะ คุณเจ้าฉันอะไรมาอย่างนี้
อ่า อะไร
แม่เจ้ามีเสื้อน้ำจากเธอเหรอ
อะไรจ๊ะ
โอ้น้ำอ่ะเสื้อ ส่งกระปุก
อันนี้ จะผัดป่ะ
ลวกค่ะ
อ๋อลวก
ลวกกินกับป่นปลาทู ของที่นั่นค่อยออกออกออกเบิดเลยเด้อเอาทิ้งมาแล้วนะ
เออทิ้งไปเถอะ อืมตั้งแต่วันนั้นแหละนะตั้งแต่วันศุกร์ ศุกร์เช้าอ่ะ สองวัน
ซิมมึงหนู
เบิ่ง
งงมาก
มันเป็นนั่นเลย
มันเค็ม ปลาทูมันเค็มนี่แล้ว
อืม
เค็มปลาทูอยู่แล้วหรือเปล่า
เค็มมาก เอาเกลือเสื้อบ่
อาจจะเป็นที่เนื้อปลาทูอะ
เค็มมาก
ไม่ได้ใส่เกลือ
เออนั่นแหละสงสัยเป็นที่เนื้อปลาทู
เอาน้ำเอาน้ำมาใส่อีก
แล้วแต่โรงงานเลยบางทีเขาอาจจะใส่เกลือเยอะ
เออ ไม่ต้องเสื้อไม่ต้องเสื้อไม่ต้องเสื้อ เอา เอามาเลยตักออกมาเลยมันกินกับผักพอดีเลยก็
ไอ้จากโถย
เอาแก้วนี่ก็ลาวแล้วไม่ได้แล้ว ลาวแล้วตั้งแล้ว
อ่าย่ามดเต็มเลย ปิดฝาไม่สนิท
ฮะ
<laughs> มดเต็มเลย ขนมเนี่ยฝาไม่สนิท
อืมไปนอนซื่อๆ ข้อที่หา เลือกเพาะเนาะ
สามร้อยยังรออยู่เหรอครับ อ๋อ อ๋อพระคุณเจ้าเดินมาใช่ไหมครับเดินมานี่ อ๋อโอ้ใส่เต็มแก้วเลยของใคร ครับ ช้อนล่ะ ช้อนคนหน่อย ช้อนให้พระคุณเจ้าคนหน่อย อืมครับ
เอาเอาเอาเลย
ครับ
ปิดอันเดียว เอาโลดเลย เจอ
ครับ แล้วพระคุณเจ้าจะไปที่ไหนต่อครับยังไง
ก็ พอ พอมาได้ ได้เจอหน้าหลวงพ่อ
ครับ
คุยกันนิดหน่อยก็ทีนี้ก็ ก็จะเข้าไป เข้าไป
ครับอืมอืม
พอดีเรากินกับลูกค่ะ
ครับ ก็มีหอพระอยู่ ยาชีถูหอพระยัง
เอาพระนำบ่
จ้ะ ยังเนาะไม่เป็นไรยังไม่ทันไม่เป็นไร
ยัง มาวันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย
เดี๋ยวพระคุณเจ้าอย่าไปนั่งตรงนั้น
ที่นี่ก็ จะขึ้นรถตู้ไปน้ำม่วง
อืม
น้ำม่วงหรือไม่ก็ที่ ไอเออหรือไม่ก็ที่อำเภอ
สว่างแดนดินทางไปที่เส้นไหนครับท่านจะไป
ทางจะคือรถจะลงไปทางอุดร
อ๋ออุดรต้องไปขึ้นที่สว่างครับ
ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปก็ได้ผมมีรถตู้อยู่เดี๋ยวผมพาพาไปก็ได้ไม่ไม่ใช่ปัญหา เพียงแต่รู้ ปลายทางที่พระคุณเจ้าจะไป
เป้าหมาย
ครับ วัดป่านาคำน้อยพระคุณเจ้าเคยไปหรือยัง
เคยไปที่
ที่ที่เขาทำแบบวัดใหญ่มากกว้างมาก ที่ปฏิบัติธรรมสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ผมก็ยังไม่เคยไปนะไปอุดรธานีผ่านไปหลายครั้งก็เห็นแต่ป้ายเฉยๆแต่ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปเขาทำภาพสวยมากไม่รู้เป็นอย่างในภาพหรือเปล่า ใช่ครับ น่าจะใช่ครับ ใช่เป็นสายหลวงตามหาบัว
ก็อยู่มุกนะอยู่มุก
อืมผมไปเป็นเขยที่มุกครับ
อ๋อ
ผมเป็นคนที่สกลนครนี่แหละ อยู่บ้านเกิดอยู่ที่นี่ครับอยู่ใกล้ๆบ้านลุงเยี่ยมเนี่ยอำเภอวานอนนิวาสนี่แหละ ก็คือไปเป็นเขยไปเป็นไปดูไปอยู่กับเขาอ่ะไปเป็นผู้อาศัย เราเหมือนไก่ป่าไปอยู่กับไก่บ้าน <laughs> นี่ไก่บ้านเนี่ยเหมือนย่าอาชีอันเนี้ยเขาเป็นคนบ้านกกอกเขาเป็นไก่บ้านแอนอย่างเงี้ยเป็นไก่บ้านเราเป็นไก่ป่าไปอยู่กับเขา อาศัยเขาอยู่
มีเหตุปัจจัยที่ว่ามาเป็นตัวตัวเป็นตัวนี้
อ๋อครับ แต่ท่านก็ต้องมีที่ที่ที่หยุดที่อยู่นะเหมือนเหมือนว่าเป็น เป็นเจ้าอาวาสอะไรที่คอยคอย
ไม่ได้
อายุมากคือเรา
นี่บ่แอนกินกับลูกชิ้นน่ะ
ผมเห็นพระอาจารย์สมบัติที่
กินได้บ่
ที่ผมเคารพนะที่บ้านกกอก
ไม่ได้ ยำลูกชิ้นอืม
ท่านยังหนุ่ม
อืมไม่ได้
ตอนท่านบวชใหม่ท่านยังหนุ่มอยู่ ท่านก็จะ ขึ้นไปอยู่บนหลังเขา เดินขึ้นมาบิณฑบาตแล้วก็เดินขึ้นหลังเขาไป
น้ำจิ้มลูกชิ้นเลย
อ่าไปปลีกวิเวก
ฮะ
น้ำจิ้มลูกชิ้นได้
ไปอยู่ในสถาน